เนี่ยอาตมากำลังเจาะลึกลงไปที่ ปฏิจจสมุปบาท จิตเริ่มมีวิชาก็เริ่มเป็นจิตที่ รู้จัก ความรู้ที่เป็นปัญญาหรือความเฉลียวฉลาดครบชลยตนะฉลาดซึ่งอาตมาก็เคยยืนยันแล้วว่าภาษาไทยคำว่าฉลาดเนี่ย มันกร่อนมาจากชลยตนะ ที่แปลว่าหก อายตนะหกชะ ยาตนะ หรือสลายตนะ มีอายตนะปีฐานเชื่อมต่อระหว่างรูปนามหรือตากับรูปหูกับเสียง ทั้งหมดหกคู่ ห้าคู่ภายนอก คู่ไหนภายใน อีกคู่หนึ่งก็ ทำภายนอกได้บริบูรณ์หมดแล้วก็ไปเหลือทำคู่สุดท้ายภายในก็ จบกิจ นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถทำหน้าที่ของสัญญาได้ เจตสิกของคุณคุณจัดการเลยคุณใช้สัญญาของคุณเป็นเลย กำหนดรู้ทางตาไปกระทบก็กำหนดรู้ทางหูกระทบ อะไรทั้งนั้นกำหนดรู้ คุณก็สามารถที่จะรู้กิเลสที่เกิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ถ้าเป็นนั่งหลับตาทีเดียวเนี่ย เป็นนั่งหลับตาอย่างที่สายหลับตาก็ทำ โอ้โหอาตมาว่ามันน่าจะเข้าใจได้จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอะไรเลยว่า มันจะทำความรู้ไปอยู่ในรูเดียวในอีกทั้งห้ารูใหญ่ เพราะคนที่ทำความรู้ทางตากระทบรูปแล้วละกิเลสได้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รู้ ในจิตวิญญาณที่คุณอยู่ข้างใน คุณรู้ครบด้วยทั้งนอกทั้งในด้วย คุณก็ทำกิเลสให้หมดทั้งนอกในนี่เสร็จตาหมดกิเลสหูหมดกิเลสจมูกหมดกิเลสลิ้นหมดกิเลสกายสัมผัสหมดกิเลส ภายในจะรู้ด้วยไหม แต่ไปทำเฉพาะภายในสะกดจิตอยู่ที่เดียวจะรู้พวกนี้ไหมข้างนอกอีกห้า โง่ พวกหลับตาโง่โง่นิรันดร อาตมาพูดแรงนะ อยากกระแทกให้พวกที่เป็นหลงหลับตาอยู่นะให้ตื่นสักทีในศาสนาพุทธเนี่ยมีคำสอนของพระเจ้าจรณะ15วิชา8เนี่ยมาเรียนรู้มาปฏิบัติอปันนกะปฏิบัติธรรม3ให้บรรลุสัจธรรม7และเกิดฌานลืมตาไม่จะเป็นงมงายเกิดเดรัจฉีที่มันหลอกหรือผีหรือซาตานมันหลอกมานานแล้วว่าเป็นหลับตาหลับตาหลับตาหรือทำความลึกลับไม่ค่อยรู้ หมดไม่รู้กว้างไม่รู้มีกายสัมผัส มันเทวนิยมเนี่ยคำสอนของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้มีสัมผัสกายสัมผัสกายของพระเจ้าก็ไม่ได้เนี่ย มันลึกลับไปหมดมันก็เหมือนกันกับพวกหลับตาด้วยกัน มันไม่ได้บริบูรณ์ มันไม่ได้ครบถ้วน มันไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรเลย นะ ข้อไปที่อาตมาพูดสัจธรรมแรงชัด เน้น ไม่ได้ไปว่าใครหรอกไม่ แม้จะว่าโง่ ก็ไม่ได้ว่านะเพราะคุณโง่จริง อาตมาไม่ได้ไปดูถูกไม่ได้ไป ข่มอะไรเลยคุณโง่จริงไหมอ่ะ คนที่รับหรือคนที่รู้ว่าตัวเองโง่เนี่ยคนนั้นเริ่ม ฉลาดแต่คนใดที่ยังไม่รู้จุดโง่ของตัวเองนะไม่มีทางฉลาดหรอก เรายึดว่าตัวเองฉลาดรู้เองตัวเองรู้ถูกด้วยนะไอ้อย่างนั้นโง่ดักดานเลย นะ เพราะจิตคนหรือว่าปัญญาหรือปฏิภาณของคนที่จะรู้ว่า เฮ้ยเราโง่อยู่ตั้งนานเว้ย จริงๆเราโง่เลยนั่นน่ะไอ้นี่เราโง่เราไม่รู้โง่คือไม่รู้นั่นเอง โอ้เราเพิ่งรู้ว่านี่ถูกเป็นอย่างเงี้ยผิดไปเงี้ยโพธิรักษ์ถูกเหรอ หรือก็โพธิรักษ์ผิดตายตายตายคนนี้ล่ะ เจริญเถอะเจริญเถอะ นะ อาตมาเองอาตมาทำงานมา จนป่านนี้อายุ90แล้ว มันยังไม่รู้สึกว่ามัน ได้เท่าไหร่เลย มันน่าจะได้มากกว่านี้มันน่าจะ ได้ผลมากกว่านี้นะ มันก็ นะเอาไม่เป็นไร